โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Hardcore กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเอาชีวิตรอดอย่างที่คุณที่พวกคุณเลือกเอาไว้นะครับ เกิดมาก็อยู่บนต้นไม้เลยนะครับ ตัดไม้ เราก็จะตัดไม้อย่างที่ Minecraft มันบังคับให้ทำนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่างๆนะครับ เราก็จะตัดให้หมดต้นเลยนะครับ วันนี้ เป้าหมายของเราก็คือการฆ่ามังกรให้ได้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องควรคราฟนะครับก็คือ กล่องคราฟ ไม่มีจะคราฟได้ยังไงล่ะ อ่า นี่เรากล่องคราฟสีเป็นแปลกๆนะ ใครคิดว่ากล่องคราฟสีแปลกๆพิมพ์มาได้นะครับ โอเค อย่างแรกเราก็จะคราฟนั่นก็คือ ดาบ pickaxe ขวานได้อีกนะครับ ขวานแปลกๆนะ ดาบ ดาบไม้ ขวาน pickaxe โอ้ โอเค ตัดไม้ ดูเหมือนมา ดูเหมือนว่าไม้จะไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมตัดไม้เสร็จนะครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แปลกๆ เอ้ยผมเจอถ้ำแล้วนะครับ อ่ะไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า งั้นก็ขุดเอาหินไปทำอุปกรณ์ดีกว่า แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ อันที่จริงเราทำบ้านที่นี่เลยก็ได้นะครับ ขี้เกียจสร้างบ้าน เอาบ้านไปตรงนี้ดีกว่า นี่คือบ้านสำหรับคนขี้เกียจนะครับ มืดจังวะ ผมว่าเล่นคนเดียวมันก็หลอนเหมือนกันนะครับ ทอส ต้องการทอส ตอนนี้ผมต้องการทอสมาก โอ้โห ประเด็นก็คือ ใส่มอด เอส ซี พี มาด้วย ชิบหายงานงานงอกแล้ว เอาลงไม่ได้ อืม มืดจังวะ เฮ้ย ผมก็หลอนเป็นเหมือนกันนะ แป๊บหนึ่ง โอเค ผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่ผมทำบ้านเสร็จแล้วนะครับ เจอกันครับ อีกเช้าวันหนึ่ง ก็ ผมจะทำคลิปไม่ค่อยยาวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมัน โอะ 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 ชิบหาย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะอัพโหลดลงนานนะครับ มันจะไม่ตรงเวลาที่ผม ได้กำหนดไว้ ก็คือ สิบโมงสี่สิบห้า นั่นเอง ตอนนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับ อ่า ครับอะไรดีเอ่ย ขุดตรงนั้นต่อดีกว่า โอ้โห หลอนเลยกู ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เมื่อกี้ ไม่ได้ยินกันเนาะ โอเค โอเค ไม่ได้ยินนะครับ โอ้ มืดจัดประหลัดบอก เสียงเพลง ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหม เสียงเพลงเป็นยังไง เสียงอย่างหลอนน่ะ ตอนนี้ควรคราฟไฟก่อน อ่า ยังครับ ยังเผาไม่ได้เหรอ เผาไม่ได้ไงนี่ อ๋อโอเค อืม ไม่บอกไม่รู้นะนี่ ระหว่างที่รอก็ออกไปตัดไม้ ขึ้นยากจังวะ โอ้ย ผมว่า ควรครับ บันไดนะ ไปหนึ่ง ครับมาแค่แปดอันก็พอครับมาทำไมเยอะจัง นี่ ขึ้นได้ง่าย แล้วก็ทุบตรงนี้ออก Genius เออ ออกไม่ได้ โอเค ออกได้แล้ว ฮู้ ร้อน ร้อนยา มาตราเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปากก่อน จะมีมอนสเตอร์เกิด เดี๋ยวตัวตาย ตายนี่คือ จบเกมฮะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยแบบจบเลย เหมือนจบโลอะ เมื่อไหร่กูจะเจอนี่ ไม่เป็นไร สำหรับเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีก วันพุธนะครับ เดี๋ยวผมจะลงตารางวันให้ ว่าผมจะลงคลิปวันไหน เจอกันวันพุธครับ ในเวลา ห้าโมง สิบนาทีนะครับ หรือ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาที ผมเจอเหล็กด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาขุดนอกรอบ โอเค ก็เจอกันวันพุธนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย